ดวงพลิกฟื้น 4วันเกิด พุ่งกระฉูดดวงเฮง ดวงดีสุด การงานมั่นคง การเงินไหลลื่น 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นั้น ดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดังเป้าหมายที่วางไว้ งานใดๆทำอยู่จะรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก การเงินของคุณยิ่งโดดเด่น มีรายรับเยอะขึ้น หมุนเงินคล่องตัว สบายใจ สบายกระเป๋า รวมถึงมีโชคลาภลอยจากเพื่อนๆ หรือคนอื่น ดวงของคุณนั้นมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง 2. สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั้น มีเกณฑ์ที่การงานจะประสบความสำเร็จ ได้รับข่าวดีจากการทำมาค้าขาย การร่วมลงทุนจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น การเงินของคุณจะได้โชคลาภลอย แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน เป็นเงินก้อนโต ซึ่งจะทำให้คุณนั้นตั้งตัวได้เลย ชีวิตนี้จะมีแต่ความสุข 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงนี้จะได้รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น แต่การทำมาค้าขายของคุณอาจจะเจอการแข่งขัน แต่บอกเลยว่าคู่แข่งจะแพ้ภัยไปเอง การเงินของคุณโดดเด่นมาก มีโอกาสได้โชคลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน มีเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ หยิบจับทำการสิ่งใด เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด หนี้สินที่มีก็จะหมดไป 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การงานช่วงนี้จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น คุณสามารถทำงานหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แต่ก็จะประสบความสำเร็จราบรื่น เพราะคุณเป็นคนที่เก่งและขยัน ต้องมีสติเข้าไว้ งานจะได้ไม่พัง การเงินนั้นอยู่ในสภาพที่คล่องขึ้น หมุนเงินได้สบายใจ มีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆเพิ่มเติม มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ